อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ด้วยตัวของเราเอง
อย่างที่เราเกริ่นไว้ในเบรกแรกนะคะ ว่าจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของเว็บไซต์ fitD ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นะคะทุกคนออกกำลังกายแล้วแบบว่าหน้าตาร่าเริงแจ่มใสกันมากเลยนะคะวันนี้แอมกับพี่ตาก็แจ่มใสเหมือนกันเพราะว่าอยู่กับสามหนุ่มข้างๆนี้แล้วด้วยค่ะ
ครับผมจะแจ่มใสกว่านี้มากถ้ามีสักสองสาวมาด้วยนะฮะ
อืม
<laughs> แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าสามหนุ่มเนี่ยหุ่นฟิตแล้วก็หน้าตาหล่อเหลาทุกคนนะครับขอต้อนรับคุณภัคพงศ์วิเศษศิลป์หรือว่าคุณโอ๊ตคุณสาธิตธนทักษ์นะครับหรือว่าคุณเป้งแล้วก็คุณวิระเดชพเด็จพลหรือว่าคุณนิวสวัสดีครับ
อืม
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะฮะ สามคนนี้นี่ใครคือผู้ก่อตั้ง fitD ครับหรือว่าร่วมกัน
ก็ร่วมๆกันครับร่วมๆ
ครับ
คนนี้น่าคุ้นมากเลยนะคะ
กันก่อตั้ง
ฮะ ทำไมครับคุณเป็นดาราเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
ปกติมาสาธิตอยู่แล้วในรายการของเราการออกกำลังกาย
อ๋อใช่ใช่ถึงว่าโอ้ที่คนใกล้ตัวเรามากเลยนะเนี่ย
<laughs> อ่ะ
ก็ ถามนิดนึงฟิตดี
งั้นถามก่อนเลย มายังไงคะ fitD เนี่ย
ก็จริงๆแล้วมันเริ่มจากความฝันตอนสมัยเรียนอยู่ครับพอดีเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับก็เกี่ยวกับสุขภาพและการออกกำลังกายก็มีพอดีตอนสมัยเรียนเนี่ยเราก็ลองหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตแต่ว่ามันก็เจอข้อมูลที่หลากหลายแล้วก็ไม่รู้ว่าอันไหนคืออันที่ถูกต้อง
ค่ะ
ครับ
อันไหนคืออันที่จริงแล้วเราเรียนทางด้านนี้เนี่ยก็เลยมีความฝันที่อยากจะทำที่เป็นเว็บที่ศูนย์รวมของเรื่องสุขภาพและการออกกำลังกายโดยมีความถูกต้องแล้วก็น่าเชื่อถือนะครับก็เลยจึงก่อตั้งขึ้นมาเพราะว่าถ้าออกกำลังกายเนี่ยเราออกผิดผลที่ได้ก็อาจจะเป็นผลเสียได้
อืม อืม ค่ะ อืม
ครับนานได้ยังเอ่ยสร้างเว็บไซต์ fitd.com ขึ้นมา
อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณปีกว่าๆครับตอนนี้
ค่ะ
ครับ
แล้วรวมตัวกับเพื่อนๆที่รู้จักกันเนี่ยเหรอคะ
สร้างมา
แล้วก็ก่อตั้งขึ้นมา
ก็เป็นเพื่อนๆและรุ่นพี่ครับรวมตัวกันมาเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีความถนัดคนละทางคนละสาขาอะไรอย่าง
อื ม ค่ะ
ครับ
เงี้ยครับ
ในเว็บไซต์นี่นอกจากเรื่องออกกำลังกายแล้วมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพอีกไหมฮะ
ก็จะมีเรื่องออกกำลังกายครับมีเรื่องของการรับประทานอาหารแล้วก็มีพวกบทความความรู้ต่างๆด้วยครับผม
ครับ ไม่มีวิธีจีบสองจีบสาวอะไร
ไม่มีไม่มี
ไม่เกี่ยว
แต่เชื่อได้แน่นอนนะพี่ตาเพราะเขาเป็นนักกีฬาเมื่อกี้มีอีกหนึ่งท่านปั่นจักรยานมา
ไม่มี
จริงเหรอครับ
เจอกันแล้วหนูก็แบบ
ใช่ครับผมปั่นจักรยาน
ไหวไหมเนี่ยอากาศร้อนมาก
คุณนิวบ้านอยู่ไหนครับปั่นจักรยานมา
ผมปั่นในชีวิตประจำวันครับไป
ครับ
อืม
จุฬาไปนู่นไปนี่ไปสาทรไปอะไรก็ใช้จักรยานหมดครับ
โหนี่คือตัวอย่างของจริง
อ๋อ ค่ะ
ถ้าคนในกรุงเทพหันมาใช้จักรยานกันได้มากกว่านี้รถจะติดน้อยลงเยอะเลย
เริ่มที่พี่ตะก่อนเลย
ใช่ครับ
ครับ
โอ
นะคะ
ผมก็อยากเหมือนกันแต่เดี๋ยวผมมาทำงานไม่ทัน
เคครับ
<laughs>
ครับแล้วนิดนึงในเว็บไซต์
ค่ะ
ก็จะมีการอัปเดตทุกวันเป็นคลิปการออกกำลังกายอย่างนี้เหรอครับ
ก็จะมีการอัปเดตเรื่อยๆครับเป็นเรื่องท่าออกกำลังกายเรื่องโปรแกรมออกกำลังกายแต่ว่าก็จะมีบทความความรู้เนี่ยอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับมี
ค่ะ
ครับ
ให้ความรู้ทุกวันมีในเรื่องของการกระตุ้น
อืม ค่ะ
เพราะเรื่องของการบางทีแค่มีความรู้อย่างเดียวไม่พอเราต้องมีแรงจูงใจมีอะไรมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะมีการส่งเสริมด้วย
อ๋อนี่ก็จะมี ท่าให้ดูด้วยใช่ไหมคะแล้ว
ใช่ครับ
fitD นี่ต่างจากเว็บไซต์อื่นๆอย่างไรบ้าง เพราะว่าเห็นมีหลายเว็บไซต์มากตอนนี้
ใช่ แบบเนี้ย
ก็ผมจริงๆคือ fitD เนี่ยรวบรวมความรู้
ค่ะ
ไว้ค่อนข้างเป็นระเบียบแล้วก็หาง่ายก็คือเป็นสารบัญคือถ้าดูรูปภาพเนี่ยหรือว่าดูสไตล์เนี่ยจะค่อนข้างทันสมัยกว่าที่
อืม
อืด
เป็นหน่วยงานรับทำ
ครับ
แต่ที่สำคัญก็คือ
อืม
ฮะ
จริงๆจริงๆนี่ก็คือ
ครับ
เรื่องโฆษณาครับ
ครับ
ค่ะ
fitD เลือกโฆษณามาก ฉะนั้น
อืม
อ๋อ
ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่กำกวมหรือว่า
ที่ไม่ฟิต <laughs> ที่แบบใช้
ที่
ที่ชวนเชื่อ
แล้วร่างกายไม่แข็งแรงอะไรอย่างนี้ไม่เอา
ใช่ฮะชวนเชื่อเนี่ยก็จะไม่รับเลย
ค่ะ
ครับ
โอ
ครับผมฉะนั้น้ถ้าทุกอย่างที่อยู่ใน fitD เนี่ยคือเชื่อถือได้
ฮะ
แล้วก็ใช้คำว่าส่วนมากจะมีบทความเกี่ยวกับว่า ให้ความรู้ผู้บริโภคไม่ให้ถูกหลอกลวงก็จะเยอะ
อืม ก็คือบางทีไปแปลบทความจากต่างประเทศ
ครับ
อะไรแบบนี้ทั้งสามคนนี่นอกเหนือจากเป็นผู้สาธิตในการออกกำลังกายนี่แปลบทความหรือว่าเอาเรื่องราวอะไรมาด้วยตัวเองหรือเปล่าครับหรือว่ามีคนดูแลเว็บไซต์คนอื่นด้วย
ไม่ แบบเราทำกันเอง
จริงๆทำกันเองอย่างผมเขียนบทความก็จะมีเป็นหนังสือของตัวเองด้วยอะไรด้วย
อืม ค่ะ
อืมโอ้
ครับผม
แล้วเมื่อกี้เห็นใน
ดี
VTR ตอนก่อนเข้าเบรกเนี้ยค่ะที่มีไปออกกำลังกายนอกสถานที่กันด้วยเหรอคะคือนัดกันไปหรือว่าอะไรยังไงเอ่ย
ครับ อันนั้นเราทำเป็นเหมือนกับออกกำลังกายเป็น small group training ครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าเราใช้ชื่อว่า playground ครับ
ครับ
มาเอาคนมาแบบวิ่งเล่นกัน
ค่ะ
กลับมาเป็นเหมือนวัยเด็ก
อืม
อ่า
ที่แบบว่า
ครับ
วิ่งเล่นกระโดดวิดพื้นลุกนั่งอะไรกันเงี้ยครับ
ฮะ
แบบว่าแทนที่จะ ต้องสร้างข้อแม้ว่าตัวเองจะต้องเข้าจิมเท่านั้นถึงจะออกกำลังกายได้เราก็เป็นแบบอยู่ที่ไหนก็ได้ใช้น้ำ
อืม
อืม
หนักตัวเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออจริงๆเป็นไอเดียที่ดีนะ
อืมนี่ไงนี่ไง
ครับ
นี่ท่าอะไรครับท่าปูไต่เหรอครับ
เหมือน
เป็นเหมือน squat ครับแล้วก็ walk
อันนี้เพราะ
อ๋อ
ไปด้านข้าง
ฉะนั้นข้ออ้างในการที่จะบอกว่าไม่มีสถานที่ไม่มี
นี่ก็เป็น high knee ใช่
ใช่
เครื่องมือเนี่ย
ใช่ก็ตัดออกไป
ตัดออกไปเลย
บางทีมันมีผู้คนมีเพื่อนเนี่ยมันให้กำลังใจกันและกันมัน motivate กัน
ได้
ใช่ออกกาย
และกันเนอะ
อืม
เป็นกลุ่มมันยิ่งทำให้สนุกมากขึ้นด้วย
ครับ ใช่งั้นถามเลยดีกว่าเทรนด์ตอนนี้คนกำลังคิดออกกำลังกายบ้าออกกำลังกายกันมากตอนนี้เขานิยมออกกำลังกายประเภทไหนแบบไหนมากที่สุดครับ
ตอนนี้ออกกำลังกายถ้าเป็นเทรนด์นะครับเป็นเทรนด์ของปีนี้ก็จะเป็นเทรนด์ที่เรียกว่า functional training ครับ
ค่ะ
คือใช้อุปกรณ์แบบน้อยๆแล้วก็เน้นการเคลื่อนไหวแบบ
อืมเป็น body weight อะไรอย่างงี้ป่ะคะ
มากๆแบบว่าอาจจะใช้
ด้วย
body weight ด้วยอาจจะใช้เป็นเหมือนแบบ kettlebell dumbbell ลูกเล็กๆแล้วก็
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ใช้การเคลื่อนไหวที่
คล่องตัว
แบบหลากหลายต่อเนื่องมาก
ครับ
ค่ะ
ขึ้นกว่าการที่จะแค่ bench press
อืม
อืม
แต่ว่าถ้าสาธิตตรงนี้มันก็จะไม่
ชุ
ได้เหรอ
พอแต่เราแบบ
เอาโชว์อะไรสัก
ได้
ง่ายๆ
นิดนิด
ได้ได้
เราจะ
หน่อยหน่อยๆอ่ะนิดหน่อย
นิดนึงเผื่อบางคนแบบคิดท่าไม่ออกอยู่บ้านออก
อ่ะ
แบบว่า
กำลังกาย
อยู่
ง่ายๆเรา
ง่าย
สวนหลังบ้านครับ
อาจจะเริ่มจากแค่ลุกนั่งเดี๋ยวเราทำพร้อมกันก็ได้
ๆอ่ะ
เออ
3 คนนะ
หาเพื่อนใหญ่
เฮ้ยบอย
โอเค
เลย
แบนด์ทำเป็น
โอเค
มา
บอยแบนด์สามคน
ได้
3 คนโอเคเริ่ม
เลย
เดี๋ยวขึ้น
ครับ
ต้นจาก
หน้านิดนึงนะคะ
ฮะ
จะได้เห็นชัด
แบบว่าเริ่มต้นจาก การทำ squat ละกัน
ๆค่ะ
ครับ
ครับ
คือ
ยังไม่มีไม้กับลูก
ไม่ใช่ไม่ได้ตี
ไม่ต้อง
สควอชคือนี่
อันนั้นกีฬา
แบบสมัยนี้อาจจะ
<laughs> มุก ค่ะ
ทำที่บ้านเงี้ยเราอาจจะเป็นใช้เป็นกำหนดจำนวนครั้งหรืออาจจะเป็นแบบกำหนดเป็นเวลาก็ได้ทำ10
ค่ะ
วิ 20 วิเราพักแล้ว
อืม
ครับ
ก็ทำต่อก็ได้โอ
อ่ะ
ครับ
เคเดี๋ยวเริ่มจากทางง่ายๆทำเป็น
ครับ
ค่ะ
squat ครับยืนขากว้างเท่าช่วงหัวไหล่ครับแล้วก็
ฮะ
โอ้ยชุดหนูไม่
ปลายเท้าเปิดกว้างไปด้านข้างเล็กน้อยครับแล้วก็ค่อยๆย่อลงครับ
อ๋อ
ย่อลง
ต้องมีเสียงด้วยไหมฮะ
ไม่ต้องครับ
โอเคเสียงเข่าผมมาแล้ว
แล้วก็ยืนขึ้นครับ
ครับ
ค่ะ
แค่นี้ครับลงสัก 2-3 วิครั้ง 1 วิแล้วก็ขึ้นอีก 2-3 วิแค่
ฮะ อืม
อืม
นี้ง่ายๆเกิดทำเอามือไปด้านหน้าก็จะ
ทรงตัว
ช่วยทำให้ทรงตัวได้ดีขึ้น
อันนี้คืออายุมากก็ทำได้ถูกไหมคะ
ใช่ อันนี้เป็น
คือจริงๆมันเป็นท่ากายภาพเลยฮะคือสำหรับผู้ป่วยเข่าเสื่อมฉะนั้นถ้าเรายังไม่เป็นเราทำมันก็จะเป็นการป้องกัน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าวัยรุ่นบางคนชอบบอกว่าท่าพวกนี้ไม่เหนื่อยให้ลองทำดูนะ
ฮะ ครับ
มันเหนื่อยนะ
ครับผม
มีท่าอื่นไหมมีนี่คือสควอชธรรมดา
ใช่ไหมคะท่าอื่น
ใช่
มีท่า
ครับผม
หรืออาจจะหรืออาจจะเป็นเหมือนแบบทำ
อื่นไหมเอ่ย
leg lunge ที่เป็นขาเดียวก็จะแบบยากมากขึ้น
ค่ะ
มีการทำ balance ย่อลงครับหัวเข่าตรงไปชี้ไปด้านหน้าห้ามเลยไปเท้าครับ
อืม ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ขึ้น หรือจะสลับข้าง อย่างนี้ก็ได้แล้วก็ทำต่อเนื่องครับ
ประมาณกี่ทีเอ่ย
ทำต่อเนื่องสักแบบ10 ครั้งก็ได้แล้วค่อย
ต้องทำ
พักก่อนนี่ครับ
กี่เซตดีอะคะต่อท่า
ทำสัก 2-3 เซตก็ได้ครับ
ครับ
คือปกติคนก็จะเข้าใจว่าต้องเข้าฟิตเนสถึงจะ
หรือจะ
ทำได้
ทำได้แต่คือหลายคนไม่รู้ว่าท่าพวกนี้เนี่ยทำแล้วได้ผลดีกว่า
กายได้
ครับ
อืม
เพราะว่าสังเกตว่าเวลาเราทำเนี่ยช่วงลำตัวเราก็เก่งมันจะได้กล้ามเนื้อส่วนอื่นไปด้วยแต่ถ้าไปเข้าที่ฟิตเนสเนี่ยมันจะไปเน้นกล้ามเนื้อนั้นๆอาจจะเหมาะกับนักกีฬาหรือนักเพาะกาย
อืม อันนี้คือเขาฮิตทำกันแบบนี้
ใช่ครับ
ช่วงนี้เขาฮิตกันอยู่
เป็นใช่สมัย
มีอีกสักท่าไหมคะเผื่อแบบ3ท่า3 เซตใครอยู่บ้าน
เออ ขอท่ายากๆหน่อยอันนี้มันง่ายเอาท่ายาก
แบบท่ายากๆก็
โอเค
ๆครับ
ท่านี้จะเป็นท่าเหนื่อยมากนะครับชื่อว่า
ครับ
burpee นะครับก็
เบอร์พี่เบอร์ของพี่
อันดับ ใช่ใช่ครับเดี๋ยวเอาเบอร์น้องไว้ก่อนครับ อาจจะเป็นแบบนี้ครับคือเอามือวาง
ครับ
นะครับแล้วก็ดีดขาไปด้านหลังครับ
โอ้อันนี้เหนื่อยแล้วล่ะ
แล้วก็ขึ้น
อันนี้อาจจะคุ้นๆถ้าเป็น
กระโดด
เออ
นักศึกษาวิชาทหารจะเรียกว่าท่าพุ่งหลัง
ใช่ ใช่ฮะพุ่งหลัง 20ปฏิบัติเอ้าทำ
หรือถ้า
ถูกต้อง
ครับหรือเป็น
ครับผม
อย่างนี้ขึ้นหรือถ้าเกิดกลัวว่า
ครับ ฮะ
มันง่ายไปก็ให้เอาหน้าอกไปแตะพื้นด้วยก็เป็นเหมือนแบบลง
ก็คือยากหนักเลยเหมือนวิดพื้นไปด้วย
ขึ้นใช่
แต่คือถ้าเป็นคนเพิ่งเริ่มอาจจะแนะนำว่าให้ทำ
ใช่
ทีละขาก่อน
ทีละขา ทีละขา
ทีละขาก่อนค่ะคนเพิ่งเริ่ม
สุดยอด พี่เขาดูฟิต
เออ
<laughs> ก็นี่ไง FitD ใช่ไหม
ผมจะไปสมัครอยู่ฟิตดีแล้วเนี่ยตกงานนี้เนี่ย
แล้วถ้าสมมติว่าใครที่สนใจก็คือสามารถเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ได้เลยต้องมีสมัครสมาชิกอะไรป่ะคะ
ใช่
อืม
ต้องมีสมัครสมาชิกครับแต่ว่าสามารถสมัครได้ฟรีเลยเพราะว่าสมัครแล้วเราจะได้เผื่อมีข่าวสารอัปเดตก็จะได้รับด้วยครับ
อืม
โอ้ยอย่างนี้แล้วอย่างนี้เว็บไซต์หรือว่าคนที่ดูแล
อืม
FitD จะได้อะไรครับก็ต้องได้จากสปอนเซอร์เท่านั้น
ก็ คืออย่างที่บอกว่าเราเลือกสปอนเซอร์แต่
ได้สุขภาพไง
ครับ
คือตอนนี้เรามีกิจกรรม
อ่า
แต่ตอนนี้หลักๆเราทำด้วยใจ
อ๋อ
ใช่ครับ
ก่อน
ครับ
คือตอนนี้เรารับจัดเป็นอีเวนต์ทำให้
ครับใช่
หน่วยงานต่างๆแล้วก็อย่างเช่นถ้ามีองค์กรไหนอยากให้พนักงานสุขภาพดีอยากให้เราไปจัด
ครับ ฮะ ครับ
playground อยากให้เราไปจัด
อ๋อ
อ๋อแบบแอโร
อบรม
เออ
บิกตอนเช้า
ก็ได้
ครับ
อะไรเงี้ย
ก็คือทุกเรื่องเกี่ยวสุขภาพนี่เรา
ก็ได้ครับ
ครับ
รับทำหมด
เพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่มีองค์กรไหนอยากจะจ้าง3หนุ่มบอยแบนด์นี้ไป
อืม
train ให้กับพนักงานออฟฟิศของคุณในการออกกำลังกายให้ฟิตเพราะจริงๆสุขภาพร่างกายมีผลนะบางคนทำงานอยู่ในออฟฟิศทั้งวันมันเครียดมันนั่ง
ค่ะ อ่า
ครับผม
ครับ
ปวดหลังออกกำลังกายบ้างรับรองแข็งแรงแน่นอน
อืม ใช่แล้ว
อันนี้เป็นภาพใช่ไหมครับเป็นภาพที่ไป train
ใช่ครับ
ครับ
มา
กิจกรรมที่เคยทำมาต่างๆ
ครับผมมีกิจกรรมไหนที่แบบประทับใจมากที่สุดแล้วกลุ่มคนที่ตอบรับเรามากที่สุดเป็นกลุ่มไหนครับ
อืม
ก็หลายกิจกรรมอย่างเช่นล่าสุดจัดกิจกรรมเดิน19,000 ครับผมให้กับทางสส
อืม
ครับ
นับกันด้วยเหรอคะเดินเดินนับ
จะเป็นเครื่องนับก้าว
จะมีเครื่องนับครับมี
อ๋อ
เครื่องนับ
19,000 19,000นี่ถึง
เครื่องนับ
ก้าว
10 กิโลไหมเกือบเกือบ 8
8 กิโลครับ
มาแล้ว
กิโลครับ
ก็ประมาณอนุสาวรีย์ชัยกับเซ็นทรัลลาดพร้าวเลยประมาณ
ค่ะ
ครับ
ไกลนะ
อ๋อไกลเหมือนกันนะแต่
โอ้ไกลไกลนะ
ซึ่งโครงการ
เดินก็โอ
ร้อนด้วย
นั้นปรากฏว่า
เคอยู่
70%
ค่ะ
ครับ
ทำได้
ทำได้
และสุขภาพดีขึ้น
ระยะเวลา 8 สัปดาห์
ใช่ครับ
70%นี่เป็นขอโทษนะเป็นผู้สูงอายุด้วยหรือเปล่าครับ
เป็นคนทั่วไปครับอายุตั้งแต่
เป็น คนทั่วไป
18 ถึง 60 ปี
รับสมัครทางเว็บไซ้ต์เข้ามานะครับก็คือเป็นคน้ทำงานออฟฟิศส่วนมากแต่กลายเป็นว่า
โอ โอ ดี ครับ
70% ทำได้ ครับผม
ฮะเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวกิจกรรมแบบนี้ต่อไปอีกไหมเอ่ย
มี
มีครับ
มีเรื่อยๆครับ
จัดเรื่อยๆครับผม
ครับผมที่คิดไว้มีอะไรที่มันแปลกๆไหมที่แบบรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ ทำแล้วคนจะต้องอยากทำตาม มีบ้างไหมที่คิดไว้
เดี๋ยวอันต่อไปเนี่ยเดี๋ยวลองติดตามดูได้จะมีอันที่น่าสนใจกว่านี้ขึ้นมา
อ๋อยังไม่เฉลยยังไม่เฉลย
ยังไม่เฉลยครับ
ยังไม่เฉลยเดี๋ยวรอ
โอ้โหมีแทงกักแทงกักด้วยเอออ่ะพี่ทางบ้านบอกว่าโทรศัพท์เข้ามาบอกว่าขอท่าออกกำลังกายที่ยากกว่านั้นอีกสักท่าสองท่าดูอยู่ตอนนี้ทำตามอยู่ทางจอทีวี
เออเออ
หรือว่า
โทรเข้ามาเมื่อสักครู่นี้
กำลังเหนื่อย
เราทำแบบว่าท่าที่แบบว่าแบบยืดเหยียด
ทำได้
อ๋อ
ออฟฟิศซินโดรม
แก้การออฟฟิศซินโดรม
ถ้าสมมติมีสถานที่น้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ดีดี ได้ครับ
อันนี้เป็นปัจจัยหลักเวลาไปบรรยายก็จะมีกัน
ครับ
ค่ะ
แต่คือปกติเนี่ยเราเข้าใจว่าเราต้องทำท่าเฉพาะยืดนู่นยืดนี่
ค่ะ
ฮะ
แต่จริงๆคือมันมีงานวิจัยว่าอย่างสมมติถ้าปวดหลังส่วนล่างเนี่ยแนะนำความจริงแค่ไปเดิน
ครับ
เดิน
ช่วยได้
อืม
อ๋อ
แต่คือเดินให้มากขึ้นแต่ถ้าเป็นปวดบ่าคอไหล่ถ้าเราเคยดูโฆษณาเรา
ครับ
ค่ะ
รณรงค์กันอยู่แล้วว่าเราให้แกว่งแขน
ครับ
อ๋อแกว่ง
นี่ง่ายๆ
คือหลายคนบอกว่ามันต้องมีท่าเยอะกว่านั้น
แล้วมีท่าที่แบบว่าแบบคุกกี้รันแล้วเล่นไปด้วยไหมเผื่อบางคนเขาติดไง
แต่ทีนี้
นั่นไงติดเกมไง
หนูไม่ติดแต่ถามคนเผื่อคนติด
คุกกี้รันก็ นี่ไงทำแบบว่าทำอย่างนี้คุกกี้รัน
ใช่ครับเราเดินย่ำ
ใช่
เดินไปด้วยเล่นไป
น้ำได้
เดินย่ำขาไป
ด้วยได้
คือยังไงก็ได้ขอให้แบบ
ใช่
ขยับ
ลองขยับดู
หรือพักคุกกี้รันเอามา
ครับผม
squat สัก10 ครั้ง
อ่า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 
ใช่
รับรองมันตายตั้งแต่ย่อแรกแล้ว
แต่คืออย่างการออกกำลังกายมันจะมีรายละเอียดอย่างเช่นเวลาเราแกว่งแขนบางคนเราไม่ได้มีตอนโฆษณาเขาไม่ได้มีเวลาบอกมากนะ
ครับ
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าเวลาเราทำเนี่ยเราควรจะแกว่งแล้วถ้ามองจากด้านข้างเนี่ยไหล่
ให้กล้ามเนื้ออย่างเงี้ย
ใช่ต้องบีบสะบัก
สะบักบีบเข้าหากัน ฉะนั้นมันจะทำให้เลือดลมเดินดี
อืม
อืม
ครับผมแต่คือบางทีเวลาสื่อสารลงไปมันไม่สามารถทำได้
อ๋อ
ครับ
แต่คือถ้าเวลาเราสอนออกกำลังกายเราจะมีสามารถบอกจุด
อ่าอ่าอ่า
เทคนิค
อืม
ก็คือวิธีที่ถูกนั่นเอง
เทคนิคได้
ครับ
ครับผม
วิธีที่ได้ผล
แล้วก็ได้ผลประโยชน์มากที่สุด
อย่าง3คนที่สามารถเรียกว่าเป็นเทรนเนอร์ได้ไหมสามารถเป็น personal trainer ให้กับคนที่อยากออกกำลังกายได้ไหม
ได้อยู่แล้วคือจบกันมาทุกคน
จบทางด้าน
อ๋อ
ก็สามารถเป็น
นี้เลย
ทางสายนี้
จบ
ทางสายนี้
จบมาทางสายนี้อยู่แล้ว
วิทยาศาสตร์การกีฬา
ครับผม
ใช่
ทั้ง 3
ครับ
ครับ
คนเพราะฉะนั้นเชื่อใจได้ว่าถูกต้อง
ฮะ
ได้ครับ
ครับผม
โอ้นี่น่าจะขึ้นเบอร์แต่ละคนให้เลยนะ
แน่นอน
ผมว่า
<laughs>
กดหนึ่งปรึกษาคนนี้เลยคะ
ทีมงาน
ปกติไม่ค่อยได้ train กันแหละ
อยากจ้างไป train ที่บ้านอะไรอย่างนี้
อ่า
ครับผมก็จะมีแนะนำรุ่นน้องหรือลูกศิษย์
ครับ
ไปเทรนใช่
ให้กันได้ครับผม
ครับผม
อืม
คือตอนนี้ไม่รับ train ส่วนตัว
ก็
มีบ้างแต่ว่า
นานๆที
เว้นแต่ว่าสาวสวยก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่อนข้างไม่สะดวก
สาวสวยนี่ว่างเลย
ครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวให้เชิญชวนนิดนึงคนที่แบบว่าอาจจะอยากออกกำลังกายแต่ยังเริ่มต้นไม่ถูกทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็สำหรับคนที่ยังแบบไม่มีความรู้ในเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยก็อย่างแรกก็ผมอยากให้ในเรื่องของเราควรจะหาความรู้เล็กน้อยหรือว่าแบบมีข้อมูลนิดนึงว่า
ค่ะ อืม
แต่ละท่าที่เราทำหรือว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงข้อควรระวังยังไงบ้างเพราะว่าถ้าออกกำลังกายผิดวิธีเนี่ยกลัวว่าผลที่ได้รับเนี่ยมันจะไม่ได้รับ
ค่ะ
คือ
อืม
ครับ
แทนที่จะได้สุขภาพเสียสุขภาพ
กลายเป็นเสียสุขภาพอีก
ฮะ
ครับผม
แล้วก็ต้องเสียเงินกับการรักษาใช่แล้วเมื่อ
แบบแล้วก็จะกลัวด้วย
ครับผม
เราเจ็บเราก็จะไม่อยากจะทำเพราะฉะนั้นถ้าเรามี
ครับ
อืม
ความรู้เบื้องต้น พอที่จะเริ่มออกกำลังกายได้แล้วก็หาข้อมูลเดี๋ยวนี้ข้อมูลมันสามารถหาได้แต่ว่าแนะนำว่าก็ต้องดูแหล่งที่ น่าเชื่อถือนิดนึงเพราะว่า
ฟิตดีนี่แหละ
ฟิตดีเฟซบุ๊กฟิตดี
ฟิตดีนี่ก็จะดี
<laughs> ครับผม
เพราะว่าข้อมูลอยู่นี้มันหลากหลายใครเขียนก็ได้
ครับ ฮะ
ก็เลยอยากให้ -d.com
www.fit-d.com สะกดตรงตัวเลย
แล้วก็มี Facebook ด้วยใช่
ใช่
มี Facebook
ไหมคะ
ใช่ครับ
ด้วยครับ
ครับ
อืม
ก็สามารถเข้าไปติดตามหาข้อมูลเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยอยากให้คิดว่ามันเป็นเหมือนการกินข้าว
อื
ควรจะ
ต้องทำ
อืม
ทำสม่ำเสมอ
ครับ
ไม่ใช่ว่าทำเฉพาะช่วงที่จะลดน้ำหนักอะไรอย่างนี้
ครับผม
อ่า
อืม
เป็นต้นครับ
โอ้พูดอย่างนี้โดนอ่ะหลายคนอ่ะพออ้วนทีก็แบบอะไรอย่างเงี้ยเออมีคุณผู้ฟังไม่ใช่คุณผู้ชมถามอีกแล้วว่าใช่
SMS มาถาม
อะไรนะยกดัมเบล
ยกดัมเบลแล้วแบบปรากฏว่า
หัวไหล่ไม่เท่ากัน
ออกมาหัวไหล่ไม่เท่ากันอะไรเงี้ยทำยังไงคะ
เออ หัวไหล่
คืออันนี้ปกติเลย
ครับ
ก็คือ
เราไม่เท่าอยู่แล้วป่ะคะใช่ไหม
มันเป็นปัจจัยก็คืออย่างปกติทุกคนจะมีข้างถนัด
ค่ะ
ครับ
ยิ่งสมมติผมคิดว่าคนที่เป็นเนี่ยน่าจะเป็นทำงานคอมพิวเตอร์
ครับ
อืม
ช่วงนี้ผมเรียนด้วยทำงานด้วยก็จะเป็นหนัก
ค่ะ
ครับ
ทำงานมาเป็น10 ชั่วโมงฉะนั้นปกติมันก็จะเป็นฉะนั้นเวลาเล่นเนี่ยควรจะ นอกจากว่าพอเราใช้น้ำหนักให้มันเท่ากันแล้วเนี่ยต้องไปดูว่าท่าที่เราทำเนี่ยถูกหรือเปล่าหรือว่าบางทีคุณอาจจะมีปัญหาจากกล้ามเนื้อ
อืม
อ่า
มัดอื่นตึง
มัน
ครับ
อืม
ก็ต้องไปแก้ไขที่กล้ามเนื้อมัดอื่นด้วยอันนี้อาจจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ
อืม
ค่ะ
คือบางทีเราออกกำลังกายเองเราก็ไม่รู้ว่ามันถูกไม่ถูกถ้ามีผู้
ใช่ฮะ
ใช่
เชี่ยวชาญจะบอกแล้วผมปวดตรงนี้
จริงๆมันอาจจะเกิดจากกล้ามเนื้อ
จากตรงนี้
ข้างหลัง
มัดอื่น
กล้ามเนื้อส่วนอื่นที่ทำให้เราปวดตรงนี้อ๋อครับผมอ่ะ
ที่มันตึงใช่ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณทั้ง3คนมากๆเลยจาก fitD เนี่ยที่มาให้ข้อมูลกับเรานะคะขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณ
นะคะ
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดี
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดีค่
เดี๋ยว
ครับ
ครับ
คราวหน้าเชิญมาใหม่ขอท่า
ะ
ครับ
ยากกว่านี้นะ
อ้าวได้ครับ
โอเค
เสียดายอ่ะ
ได้
เพราะฉะนั้นนะคะคราวหน้าอาจจะได้พบกับท่ายากกว่านี้ถ้า3หนุ่มนี้มาอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าช่วงนี้ไปพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ
สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้